อย่างเช่น x มากกว่าห้า นะ มากกว่าห้าก็คือไม่รวมห้า ไม่รวมห้า ก็คือ อ่ามากกว่าก็จะ ระบายทางขวานะ อันนี้คือ x มากกว่าห้า นะ โอเคเราดูตัวอย่าง จงเขียนกราฟของอสมการ สาม เอ็กซ์ ลบ สอง วาย น้อยกว่าหก นะ โอเค ทำไง อ่ะทำได้สองแบบเดี๋ยวจะทำให้ดูสองวิธีนะ อ่าวิธีแรก นะจากกราฟ สาม เอ็กซ์ ลบ สอง วาย น้อยกว่าหกนะ อ่าขั้นแรกเราก็หาจุดตัดของ สมการทั่วไปก่อนนะ นะจุดตัดบนแกน x นะเราก็ขั้นแรกเราก็เปรียบเสมือนเราหาของสมการ สาม เอ็กซ์ ลบ สอง วาย เท่ากับหกนั่นแหละนะ นะขั้นแรกนะ จุดตัดแกนบนแกน x ทำไงก็แทน y เป็นศูนย์นะ จุดตัดแกน x นะก็แทน y เป็นศูนย์นะ ก็คือแทน ก็ได้เป็นอะไร ก็ สาม เอ็กซ์ ลบ ศูนย์เท่ากับหก นะ x เท่ากับสอง ถูกไหม อ่า อันต่อไปก็หาจุดตัดแกน y หาจุดตัดแกน y ทำไงก็คือแทน x เท่ากับศูนย์ นะแทน x เท่ากับศูนย์ ก็กลายเป็นศูนย์ ลบ สอง วาย เท่ากับหก งั้นเอาลบสองย้ายไปหาร เท่ากับลบสาม นะ งั้น x เท่ากับสอง y เท่ากับลบสาม นะ อ่ะเราก็พอตกราฟ นะ พอตกราฟไงก็ ดู นี่ x นี่ y นะ x เท่ากับสองถูกไหม y เท่ากับลบสามนะ นะ เรารู้จุดสองจุดผ่านแล้วเราก็ อ่ารู้ละ นะ เราก็ลากผ่าน สองจุดนี้ อันนี้เราควรลากเป็นเส้นปะ เพราะอะไรเพราะสมการมันเป็นน้อยกว่ามากกว่าอ่ามันเป็นอสมการใช่ไหม อ่ามันไม่ใช่น้อยกว่าเท่ากับเห็นไหมอ่าลากไปก่อน โอเค จากนั้นขั้นต่อไปทำไงเราก็ไปจัดเทอม นะ หลักๆอ่าอันที่สองเราก็ไปจัดเทอม เรียกว่าจัดเทอม y นะ เรามี สาม เอ็กซ์ ลบ สอง วาย น้อยกว่าหกใช่ไหม งั้นอ่าจัดเทอมเอาไง y ย้าย สอง วาย อ่าเราจัดจัด y ต้อง y ให้เป็นบวกใช่ไหมแล้วก็ควรจะย้าย สอง วาย ไปฝั่งนู้นนะฝั่งขวา ย้ายตัวเลขก็ไปอยู่ฝั่ง ฝั่งซ้ายนะ